ยกมา3 เมตรสิริวัลเป็นบีน่าครับของสิริวัลดีแก้วครับ โอ้แก้ตัวจากเมื่อสักครู่นี้ได้ครับสำหรับสิริวัล โอ้กนกพร หลอกลูกนี้หลอกสนิทเลยครับผ่านสัปดาห์นี้ไปซึ่งก็เป็นช่วงท้ายของเลกแรกแล้วก็เริ่มจะเห็นทีมที่เข้าอันดับ1อันดับ2มากขึ้นแล้ว บีหลังลูกนี้ของสิริวัลครับ โอ้โหตีเบียดบล็อกของอภิญญาแสนแพง3 เมตรของสิริวัลครับ บิดสวยมากครับลูกนี้ของสิริวัล แม่บอลทำท่าจะตีไม่ทันอยู่แล้วครับสิริวัลดีแก้ว ดูอีกครั้งนึงครับ นี่ครับบอลจะตกอยู่แล้วครับดีว่ามีข้อมือมาช่วยครับ บอลแรกของดารินครับไม่ดีเปิ้ลจิตต้องช่วยสิริวัล ตีแก้ไขดีครับ หาที่ลงได้ยอดเยี่ยมสำหรับสิริวัลดีแก้ว อย่างที่เรียนก็เพิ่ง19 ปีนะครับสิริวัล กลางเซตแรกของสุพีมกับศรีสะเกษ บอลแรกไม่ดีครับอภิญญาโสภาต้องช่วย อภิญญาตีตามน้ำครับเข้ามือของณัฐมน สิริวัล จังหวะแก้ไขของสิริวัลครับทำได้ดี 2-3 คะแนนแล้วครับสิริวัล นี่ครับโดนมือบล็อกด้านในของพรทิพย์ก้านเช้า บอลเร็วลูกนี้วาสนาครับไม่ได้น้ำหนัก อันเดอร์ก่อนนะครับกนกพร สิริวัลครับแม่ฉลับมือบล็อกของวาสนาครับ แล้วไม่มีใครเล่นจังหวะ2ครับ นี่ครับวิถีโดนมือซ้ายครับขึ้น action ไม่ดีเองครับ เสิร์ฟมาครับสิริวัลเพ็ญประภา ยกมา3 เมตรของอภรเจ้าผา3 เมตรของสิริวัลครับฉลับบล็อกครับแม่โดนมือของพรทิพย์นะครับแล้วมันฮุกตกเลยครับ ด้วยความแรงครับที่สิริวัลตีใส่มานะครับ นี่ครับ เอาข้ามไปก่อนนะครับอภร แล้วขึ้นทับบีอีกครั้งหนึ่งโอ้โหมาระดับศีรษะเลยครับโสภา โดนหน้าเลยครับเปล่าครับ โดนหน้าครับ บอลโดนตาครับ คือบอลมันมาสูงนะครับแล้วก็จังหวะ ล็อกมันผิดครับ โดนตาซ้ายเต็มๆนะครับ
ทีมสโมสร